สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคณิษฐาลาพ่มมา ซึ่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอมือบ้านบอน ตั้งอยู่ แปดสิบแปด หมู่สอง ตำบลบอน อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ กิจกรรมของกลุ่มนะคะก็จะมีผ้าไหมทอมือ ซึ่งเป็น อันลาย กาบบัว เป็นลายโบราณของหมู่บ้านนะคะกับสิมีการผูกมอนเลี้ยงไหม ซึ่งเฮ็ดแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ก็สิมาเฮ็ดเป็นผ้าเป็น ผ้าซึ่งมี เอกลักษณ์ของบ้านบอนก็สิเป็นผ้าไหม กาบบัว แล้วก็เป็นผ้าขีด เป็นผ้าสบาย ย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งได้ ตานกยูงพระราชทานนะคะกับสิมีรางวัลระดับประเทศ ที่หนึ่งที่สองของกลุ่ม ซึ่งเฮ็ดมาแต่แต่ปู่แต่ย่าพุ่นละค่ะเฮ็ดให้กลุ่มนี้ ได้ การันตีว่าเออได้เฮ็ดผ้า เป็นผลงานที่ดีเด่นหลายอย่างอยู่กะอยากให้ มาเบิงกิจกรรมของกลุ่มแล้วก็อยากให้มา มาเบิงงาน ซึ่ง ก็สิมีกิจกรรมหลายๆอย่าง ซึ่งเฮาปลูกมอนเลี้ยงไหมนี่คือมันก็สิเป็น เป็นระยะของ วัยหนึ่งวัยสองวัยสามแล้วก็สิมีการสุกสาวไหม ให้เบิงนำนะคะ อยากให้มาเบิงค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ก็สิมี เฮาสิมีรังไหมเป่าซึ่งมันบ่ได้ประโยชน์และทางกลุ่มเฮาก็เลยมีความคิดว่าเฮาสิเฮ็ดหยังก็มีทางมหาลัยทางมออุบลนะคะ มาสนับสนุนพาเฮ็ดเป็นสบู่และจากรังไหมแล้วก็แชมพู ครีมอาบน้ำค่ะ ก็สิมี ทางการตลาดก็สิมีเป็น เป็นไลน์เป็น เฟซนะคะ สั่งจองได้ จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ค่ะติดต่อได้ หม้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนางสุพิษบุญมาทนเด้อค่ะ เป็นรองประธานกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนค่ะบ้านบอนตำบลบอนอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็คือถ้าออกงานเนาะค่ะ เป็นการตลาดนี่ก็คือไปตามงานต่างๆนะคะ งานโอท็อป เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าก็ไปเมืองทองค่ะ ไปเมืองทองเอาสบู่ไปนำนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเขาก็มีหลากหลาย กลุ่มเขาก็มีหลายค่ะ มีหลากหลายกิจกรรมที่มาเฮ็ดร่วมกันนะคะ เป็นที่สาวไหมมั่งเฮ็ดตั้งแต่เลี้ยงมอนปลูกไหมถึงว่าสาวนี่แหละค่ะทำเป็นผืนทอเป็นผ้ากาบบัวของจังหวัดอุบลเฮานะคะ ของอำเภอสำโรงเฮาน่ะนะคะ